สวัสดีจ้าข้าวจี่มาแล้วจ้า วันนี้เราจะไปตามหาข้าวจี่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มาเป็นเพราะอะไร ไปดูเลยครับ ขุดอะไร โอ้ มันคือเก่งแท้หันหน้ามาดูดิ หันหน้ามาดู โอ้ <laughs> ฝ่าพาหาเนี่ย ดี พอแล้วปะ ข้าวจี่ เรามาดูหน้าข้าวจี่กันไปกินขนมปะ เร็วๆ ปะ ปะครับ ไหนหันหน้ามา หันหน้ามา โอ้ จองคิวอาบน้ำเดี๋ยวนี้เลย ไปจองคิวอาบน้ำแล้วดูหน้ามอมแมม <laughs> แล้วจะมาขายน้ำพริกหน้าตามอมแมมแบบนี้ไง โอ้ยจองคิวอาบน้ำเลยจองคิวอาบน้ำเลย จองคิวไปอาบน้ำด่วน เดี๋ยวสิขายน้ำพริกว่าได้ในหน้าตาอย่างมอมแมมแท้ เอา พอแล้วไป ไป ไปไปไป ไปครับไป ไปเอาเชือกมาก่อนไป ไป ไป โอ้ย ไป ข้าวจี อย่ามาทำนิสัยแบบนี้นะ ไหนดูหน้าดิ เป็นตาตีบ่เป็นตาตีบ่นี่เป็นตาตีบ่ เอา ขุดหาพอมึงบ่นี่ เออ เอาเข้าไป ดีนะที่มันไม่แฉะไม่เปียกไม่อะไรฝนไม่ตกหลายวันแล้วเป็นอาทิตย์ละดีไม่แฉะ แต่แฉะนี่เป็นขี้ตมเลยได้นี่ เอาเข้าไป เอาเข้าไปเอา ปะพี่ตีปะ ไปแล้วนะครับขอตัวโทรไปหาโจไปจองคิวอาบน้ำก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้วมอมแมมมอมแมมเดี๋ยวจะขายน้ำพริกไม่ได้เนี่ยพรีเซนเตอร์อะไร มอมแมมจังเลยแล้วจะขายน้ำพริกได้ไหมเนี่ย ไปแล้วนะคะไปจองคิวอาบน้ำก่อนค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ